ครูนิเทศสารกิจในครั้งนี้
ครับขณะนี้เรากำลังอยู่กันในงาน
ในครั้งนี้เอาคณะผู้ที่ติดตามพระเดชพระคุณ
ทำบุญอายุวัฒนมงคล 85 ปีของพระครูนิเทศสารกิจนะครับ
นะครับก็ มายก นะครับ
ซึ่งในที่นี้ก็จะมี
สิ่งของที่พระเดชพระคุณ นะครับที่ถวาย
พระคุณเจ้านะครับ
นะครับและหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวก็ได้
เถรานุเถระร่วมกับพระภิกษุสงฆ์นะทั้งหมด
รับพร
140 รูป
นะครับในขั้นตอนแรกในขั้นตอนแรก
พร้อมกับ ญาติโยมนะครับโดยมี พระ สมเด็จพุทธาจารย์นะครับเป็นประธานในการจัดงานในครั้งนี้
รอเขาเมื่อกี้นี่อีกอ่ะ
ครับตอนนี้ท่านสจ.และปัญญานะครับ ก็กำลังเข้า นมัสการพระครูนิเทศสารกิจนะครับ ตอนนี้กำลังชักบางสกุล ให้กับบูรพาจารย์เจ้าอดีตเจ้าวาดวัดเกาะแก้วเวฬุวัน
ขิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนรโสย
สมเด็จพระพุทธาจารย์ก็ กรวดน้ำนะครับถวายอดีตเจ้าวาด วัดเกาะแก้วเวฬุวันและบูรพาจารย์ ครับสจ.ดำรัสนะครับกับคุณเรนุกาก็เข้านมัสการสมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับ ครับก็มีพระคุณเจ้านะครับจากแต่ละวัดนะครับก็มาร่วมแสดง มุทิตาจิตเนื่องในโอกาสบุญอายุวัฒนมงคลนะครับ ตอนนี้พระคุณเจ้านะครับ19รูปเถรานุเถระก็ได้สวดมนต์ บุญอายุวัฒนมงคลนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เทศเป็นลำดับสืบไป
ครับก็ตอนนี้ก็จะมีผู้ใหญ่เสมอนะครับ จันบุญส่ง แล้วก็กำนัน นะครับกำนันอุทัย จากนั้นก็ พระคุณเจ้าจากจังหวัด